สวัสดีครับ ผมทีมงาน CRAZY PARADISE นะครับ ชายครัวเถื่อนนะครับ มาจาก เพจ Holiday No Work Happy นะครับผม ช่อง YouTube ชื่อช่อง CRAZY PARADISE Channel นะครับ ตอนนี้ผมออกทริปวันนี้พอดีออกทริปเลยผ่านมาทาง เนินมะปรางเพราะผมจะไปนครชุมก็เลยแวะเข้ามาทานข้าวที่เนินมะปรางครับ มื้อเที่ยง ก็เลยถ่ายบรรยากาศทั่วๆไปของชุมชน ตำบลบ้านมุงนะครับ อำเภอเนินมะปรางของอำเภอเนินมะปรางเนี่ยพิษณุโลก ไม่ได้รีวิวอะไรมากนะครับ ก็ให้ดูบรรยากาศทั่วไปนะครับเผื่อเพื่อนๆจะตัดสินใจมาเที่ยวกันบ้างนะครับ นี่ก็บรรยากาศทั่วไปครับ ทุ่งนาของชาวบ้านนะครับ ทุ่งนาของชาวบ้าน บรรยากาศโดยรอบก็จะเป็น หิน ภูเขาหินนะครับ เป็นภูเขาหิน แอบคล้ายๆจังหวัดพัทลุงนะครับอำเภอเมืองพัทลุงก็จะประมาณเนี้ยมีภูเขาหิน แต่ว่าที่นี่จะ สลับซับซ้อนแล้วก็ มัน ออกแนวใกล้ๆกับที่เขาว่ากันว่าคล้ายๆวังเวียงนะครับ ผมว่ามันก็คล้ายอยู่ มันก็คล้ายวังเวียงอยู่แต่วังเวียงเขาจะมี ธารน้ำมีลำธารมีอะไรให้เล่นนะครับ ที่นี่จะเป็นแนวภูเขาหิน ส่วนใหญ่เขาจะมาเที่ยว ชุมชนกันนะครับ แล้วก็ ถ้ำนะครับถ้ำค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ใกล้ๆกันก็มีบ้านรักไทยนะครับ ที่เป็นวิวบนภูเขานะครับ มีที่พักมีอะไรแต่ว่าวันนี้ผมไม่ได้ขึ้นไปนะครับ ก็แวะมาถ่ายบรรยากาศเฉยๆนะครับ เผื่อเพื่อนๆอยากอัปเดตนะครับ นี่เป็นหน้าฝนนะครับของปี 2563 นะครับ บรรยากาศประมาณนี้ ตรงนี้ก็เป็นไฮไลท์นะครับ ที่เขาถ่ายโปรโมทที่ท่องเที่ยวของที่นี่นะครับ ก็ถนนเส้นนี้แล้วก็ แต่นี้ก็มีโฮมสเตย์มีที่พักมีแผงขายขนม มีร้านกาแฟมีอะไรนะครับ ก็ ผ่านมาแวะกันได้นะครับ ถ้าเกิดจะขึ้นไปเที่ยว ภูหินร่องกล้าหรืออะไรที่มันอยู่สูงขึ้นไปแล้วเราวิ่งมาทางเส้นนครสวรรค์พิษณุโลกนะครับ แวะมา ได้นะครับ เป็นจุดพักรถจุดหนึ่งนะครับ ของผมแต่ไม่ได้พักที่นี่นะครับ คืนนี้เดี๋ยวเราจะไปนครชุมกัน โอเคนะฝากไลค์ฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับ ถ้าเกิดคิดว่ามีประโยชน์นะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ